OKD Network Today Update นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้ากันสักเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้จะเป็น Wireless IP Camera นะครับ หรือว่ากล้องวงจรปิดไร้สายนะครับ วันนี้จะเป็นแบรนด์ TAPO นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกนะครับของเครือ TP-Link นั่นเองนะครับ TAPO C310 นะครับ อันนี้คือชื่อโมเดลนะครับ เป็นกล้อง แบบ Outdoor นะครับ ทนแดด กันน้ำกันฝุ่นได้ตามมาตรฐาน IP66 นะครับ ความละเอียด 3 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เลนส์นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 4 มิลลิเมตรนะครับ 3.89 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ รองรับ two way audio ด้วยนะครับ เสียงระบบเสียง 2 ทางนะครับ มีไมโครโฟน มี speaker อันนี้หน้าตาเขานะครับก็เล็กกระทัดรัดนะครับ ต่อได้ทั้ง Wi-Fi นะครับ 2 เสาอากาศนี้ หรือว่า จะเป็น แบบสายแลนก็ได้นะครับ รองรับทั้ง 2 แบบนะครับ แล้วก็สายไฟที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหมาะกับการใช้งานภายนอก อย่างแท้จริงเลยนะครับ ตัวนี้สาย power เนี่ยเขาให้มานะครับ ความยาว 3 เมตรนะครับ ยาวมากๆนะครับ ก็เพื่อความสะดวกในการติดตั้งนะครับ ต่อมาที่ตัวกล้องอีกทีนึงนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น IR นะครับ อยู่ข้างๆ 2 ดวงนะครับ มองกลางคืนได้นะครับ ตัวนี้ IR ระยะที่หวังผลได้ก็คือ 30 เมตรนะครับ ในเวลากลางคืน ด้านใต้นะครับก็จะมีรูตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ แล้วก็จะมีรูให้ช่องให้สำหรับถอดออกมาแล้วก็ใส่ Micro SD card นะครับ รองรับได้ถึง 128 GB นะครับ เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม reset อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ รูนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ รูเล็กๆอันนี้ อันนี้คือตัวของ TAPO C310 นะครับ ตัวอย่างภาพนะครับ ผมจะมีลิงก์แปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ ก็ ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ในโพสต์ด้วยนะครับ จะมีทั้งที่เป็น YouTube แล้วก็ที่เป็นทั้ง Dropbox นะครับ ก็ ชอบมาไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ package content นะก็จะมีจุกกันน้ำนะครับเวลาเราใช้งานข้างนอก จุกกันน้ำสำหรับตรงช่องแลนนะครับ เป็นชุดของเขานะครับ มีคู่มือนะครับ Quick Installation Guide นะครับ แล้วก็มีชุดปุ๊กนะครับ ไว้ยึดกับตัว แผงด้านนี้นะครับ แผงด้านนี้เวลาเรายึดกับเพดานหรือว่าผนังก็ตามนะครับ ก็ ราคาผมจะมีแปะไว้ในโพสต์นะครับ ไม่แพงนะครับ แปะไว้ในโพสต์ไว้ในคอมเมนต์ครับ ราคาตัวนี้น่าลงทุนมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการกล้องความละเอียดสูงๆแล้วก็ลงทุนไม่เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าสนใจยังไงก็ ทักกันมาได้นะครับ Line ID นะครับเป็น @okdnetwork ครับ